รัตนาสูตรในขุกกะปาถะ 7. พูดเหล่าใดประชุมกันแล้วในประเทศนี้ก็ดีหรือภูมิมะเทวดาเหล่าใดประชุมกันแล้วในอากาศก็ดีขอหมู่พูดทั้งปวงจงเป็นผู้มีใจดีและจงฟังภาสิทธโดยเคารพดูก่อนพูดทั้งปวงเพราะเหตุนั้นแหล ท่านทั้งหลายจงตั้งใจฟังขอจงแผ่เมตตาจิตในหมู่มนุษย์มนุษย์เหล่าใดนำพลีกรรมไปทั้งกลางวันทั้งกลางคืนเพราะเหตุนั้นแลท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่ประมาทร,รักษามนุษย์เหล่านั้นซับเครื่องปลื้มใจอย่างใดอย่างหนึ่งในโลกนี้หรือในโลกอื่น หรือรัตนะใดอันประนีตในสวรรค์ทรั์และรัตนะนั้นเสมอด้วยพระตถา,าคตไม่มีเลยพุทธรัตนะแม้นี้เป็นรัตนะอันประนีตด้วยสัจวาจานี้ขอความสวัสดีจงมีแก่สัตว์เหล่านี้พระศักยะมุนีมีพระหาฤทัยดำรงม่าน ได้บรรลุธรรมอันใดเป็นที่สิ้นกิเลสเป็นที่สำรอกกิเลสเป็นอมรุตธรรมอันประณีตธรรมชาติอะไรอะไรเสมอด้วยพระธรรมนั้นย่อมไม่มีธรรมรัตนะแม้นี้เป็นรัตนะอันประณีตด้วยสัจวาจานี้ขอความสวัสดีจงมีแก่สัตว์เหล่านี้ พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุดทรงสรรเสริญแล้วซึ่งสมาธิใดว่าเป็นธรรมอันสะอาดบัณฑิตทั้งหลายกล่าวซึ่งสมาธิใดว่าให้ผลในลำดับสมาธิอื่นเสมอด้วยสมาธินั้นย่อมไม่มีธรรมรัตนะแม้นี้เป็นรัตนะอันประนีต ด้วยสัจว์วาจานี้ขอความสวัสดีจงมีแก่สัตว์เหล่านี้บุคคลแปดจำพวกสี่คู่อันสัตตบุรุษทั้งหลายสรรเสริญแล้วบุคคลเหล่านั้นควรแก่ทักษินาทานเป็นสาวกของพระตถาคตท่านที่บุคคลถวายแล้วในท่านเหล่านั้นย่อมมีผลมาก สังขรัตนะแม้นี้เป็นรัตนะอันประนีตด้วยสัจวาจานี้ขอความสวัสดีจงมีแก่สัตว์เหล่านี้พระอริยะบุคคลเหล่าใดในาศาสนาของพระโคดมประกอบดีแล้วด้วยกายะประโยคและวจีประโยคอันบริสุทธิ์มีใจมั่นคง เป็นผู้ไม่มีความห่วงใยในกายและชีวิตพระอริยะบุคคลเหล่านั้นบนรรลุอรหันตผลที่ควรบรรลุยังลงสู่อมตะนิพพานได้ซึ่งความดับกิเลสโดยเปล่าสเสวยผลอยู่สังขรัตนะแม้นี้เป็นรัตนะอันประนีตด้วยสัจจวาจานี้ ขอความสวัสดีจงมีแก่สัตว์เหล่านี้เสาเขือนที่ฝังลงดินไม่หวั่นไหวเพราะลมทั้งสี่ทิศฉันใดผู้ใดพิจารณาเห็นอริยสัตว์ทั้งหลายเราเรียกผู้นั้นว่าเป็นสัตตบุรุษผู้ไม่หวั่นไหวเพราะโลกธรรมมีอุปมาฉันนั้น สังขรัตนนี้เป็นรัตนอันประณีตด้วยสัจวาจานี้ขอความสวัสดีจงมีแก่สัตว์เหล่านี้พระอริยบุคคลเหล่าใดทำให้แจ้งซึ่งอริยสัตว์ทั้งหลายอันพระาศาสดาทรงแสดงดีแล้วด้วยปัญญาอันลึกซึง้งพระอริยบุคคลเหล่านั้น ยังเป็นผู้ประมาทอย่างแรงกล้าอยู่ก็จริงถึงกระนั้นท่านย่อมไม่ยึดถือเอาภพที่แปดสังครัตนะแม้นี้เป็นรัตนะอันประนีตด้วยสัจวาจานี้ขอความสวัสดีจงมีแก่สัตว์เหล่านี้สักะยะทิฏฐิและวิจิกิจฉาหรือแม้สีลัพัตตปามาต อันใดอันหนึ่งยังมีอยู่ทาเหล่านั้นอันพระอริยบุคคลน,นั้นละได้แล้วพร้อมด้วยความถึงพร้อมแห่งการเห็นนิพพานทีเดียวอันหนึ่งพระอริยะบุคคลเป็นผู้พ้นแล้วจากอบายทั้งสทั้งไม่ควรเพื่อจะทําอภิฐานทั้งหคืออนันตริยกรรมหและการเข้ารีด สังขรัตนะแม้นี้เป็นรัตนะอันประนีตด้วยสัจววาจานี้ขอความสวัสดีจงมีแก่สัตว์เหล่านี้พระอริยบุคคลน,นั้นยังทำบาปกรรมด้วยกายด้วยวาจาหรือด้วยใจก็จริงถึงกระนั้นท่านไม่ควรเพื่อจะปกปิดบาปกรรมอันนั้น ความที่บุคคลผู้มีธรรมเครื่องถึงนิพพานอันตนเห็นแล้วเป็นผู้ไม่ควรเพื่อปกปิดบาปกรรมนั้นพระผู้มีพระภาคตัดแล้วสังครัตนะนี้แม้เป็นรัตนะอันประนีตด้วยสัจววาจานี้ขอความสวัสดีจงมีแก่สัตว์เหล่านี้ผ่มไม้ในป่า มียอดอันบานแล้วในเดือนต้นในคิมหันตะฤดูฉันใดพระผู้มีพระภาคได้ทรงแสดงธรรมอันประเสริฐยิ่งเป็นเครื่องให้ถึงนิพพานเพื่อประโยชน์เกื้อกูลมีอุปมาฉันนั้นพุทธรัตนะแม้นี้เป็นรัตนะอันประณีตด้วยสัจวาจานี้ขอความสวัสดี จงมีแก่สัตว์เหล่านี้พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐทรงทราบธรรมอันประเสริฐไม่มีผู้ยิ่งไปกว่าได้ทรงแสดงธรรมอันประเสริฐพุทธรัตนะแม้นี้เป็นรัตนะอันประนีตด้วยสัจวาจานี้ขอความสวัสดีจงมีแก่สัตว์เหล่านี้ พระอริยะบุคคลเหล่าใดผู้มีจิตอันหน่ายแล้วในภพต่อไปมีกรรมเก่าสิ้นแล้วไม่มีกรรมใหม่เครื่องสมภพพระอริยะบุคคลเหล่านั้นมีพืชอันสิ้นแล้วมีความพอใจไม่งอกงามแล้วเป็นนักปราดย่อมนิพพานเหมือนประทีปอันดับไปฉะนั้น สังครัตนะแม้นี้เป็นรัตนะอันประนีตด้วยสัตว์วาจานี้ขอความสวัสดีจงมีแก่สัตว์เหล่านี้พูดเหล่าใดประชุมกันแล้วในประเทศนี้ก็ดีหรือภูมิมะเทวดาเหล่าใดประชุมกันแล้วในอากาศก็ดีเราทั้งหลาย จงนมัสการพระพุทธเจ้าผู้ไปแล้วอย่างนั้นผู้อันเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายบูชาแล้วขอความสวัสดีจงมีแก่สัตว์เหล่านี้พูดเหล่าใดประชุมกันแล้วในประเทศก็ดีหรือภูมิะเทวดาเหล่าใดประชุมกันแล้วในอากาศก็ดีเราทั้งหลายจงนมัสการพระธรรม อันไปแล้วอย่างนั้นอันเทวดาและมนุษย์บูชาแล้วขอความสวัสดีจงมีแก่สัตว์เหล่านี้พูดเหล่าใดประชุมกันแล้วในประเทศนี้ก็ดีหรือภูมิมะเทวดาเหล่าใดประชุมกันแล้วในอากาศก็ดีเราทั้งหลายจงนมัสการพระสงฆ์ผู้ไปแล้วอย่างนั้น ผู้อันเทวดาและมนุษย์บูชาแล้วขอความสวัสดีจงมีแก่สัตว์เหล่านี้จบรัตนสูตร